วันนี้ผมจะมารีวิวแอปการลงทุนที่ทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในยุคดิจิตอลเหมาะมากครับสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนที่ชอบการลงทุนในกองทุน แอปนี้มีชื่อว่า MFC Wealth จากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน MFC จำกัดมหาชนหรือว่า MFC ครับ เป็นแอปที่ขึ้นชื่อว่าฟังก์ชันครบครับนักลงทุนในกองทุนเนี่ยผมว่าตอบโจทย์แล้วล่ะนะฮะถ้าเป็นการเปิดบัญชีก็สะดวกนะดูความเคลื่อนไหวของพอร์ตก็ง่ายอยากจะปรับพอร์ตก็มีโมเดลในการแนะนำหรืออยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับก็มีเลยวิดีโอก็ดูได้นะครับหรืออยากจะอ่านบทความเขาก็มีเสิร์ฟให้กับเรานะวันนี้ผมอิมพจน์จากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ชวนเพื่อนนักลงทุนมารีวิวกันครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นครับ ต้องไปดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะฮะ นี่ Android ก็มีนะครับ ไปที่ Play Store ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้า Apple นะ iOS เขาก็มีนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ MFC Wealth นี่สีแดงๆ ใช่เลยนะครับ มาดูภาพรวมกันก่อนครับ จะเห็นว่ามี ห้า ปุ่ม ลองกดเล่นๆดูเลยนะครับ ปุ่มแรกคือที่เขียนว่าหน้าแรก เอาไว้ดูภาพรวมทั้งหมดนั่นแหละครับ ก็ทั้งภาพรวมพอร์ตการเปิดบัญชีกองทุนแนะนำแล้วก็พวกฟังก์ชันต่างๆ ปุ่มถัดมาคือปุ่มข่าวสารก็จะมีตั้งแต่ข่าวประชาสัมพันธ์บทความด้านการลงทุนข่าวปัจจัยกระทบการลงทุน ปุ่มตรงกลางมีไว้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ส่วนปุ่มถัดไปนะฮะทางฝั่งขวามือคือปุ่มแจ้งเตือน ก็ตรงตัวนะครับ คือระบบจะส่ง notification แจ้งเตือนเวลาที่มีข่าวสารอะไร เช่น ไลฟ์งานสัมมนา หรือเวลาที่มีการเปิดตัวกองทุนใหม่ๆ ระบบก็จะส่งมาให้ ส่วนปุ่มขวามือสุดๆ คืออื่นๆนะฮะเอาไว้สำหรับตั้งค่าต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ พอมีไม่กี่ปุ่มแบบนี้ผมว่าก็ใช้งานง่ายแล้วเราก็กดปึ๊บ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 แป๊บเดียวก็ใช้เป็นแล้วนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นนักลงทุนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ฟังก์ชันไหนบ้างที่เอาไปใช้ได้ในชีวิตจริง เดี๋ยวลองกดไปพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มจากหน้าแรกครับ ไปเลยฮะ ตรงกลางกลางจอก็จะเห็นว่ามี สี่ ปุ่มครับ พอร์ตของฉัน เอ็น เอ วี ข้อมูลกองทุน และเริ่มต้นลงทุน เท่าที่ผมดูนะไอตัวที่ผมจะใช้เยอะๆเลยนะครับ ก็จะมี สอง ตัวนี้แหละนะครับ ก็คือพอร์ตของฉันชื่อน่ารักมากๆเลยนะครับ กับข้อมูลกองทุนครับ พอคลิกเข้าไปพอร์ตของฉัน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นภาพรวมว่าเราซื้ออะไรไปบ้างสัดส่วนแต่ละสินทรัพย์เท่าไหร่ ส่วนถ้าเป็นปุ่มข้อมูลกองทุนก็น่าสนใจครับ ลองคลิกดูก็จะเห็นว่ามีการแบ่งหมวดหมู่ของกองทุน เช่น กองทุนรวมตลาดเงิน กองทุนรวมตราสารหนี้ กองทุนรวมผสมเป็นต้นนะครับ ถ้าเลื่อนลงไปอีกก็จะเห็นว่ามีตัวเลือกให้เลือกเยอะแยะมากมาย เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ลองคลิกกองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศก็ได้นะครับ ช่วงนี้กำลังฮอตมากก็เห็นกองที่กำลังมาแรงเยอะแยะมากมายนะครับ เช่นกองที่เติบโตไปพร้อมกับธีม Metaverse นะฮะ แล้วก็กองที่เติบโตไปพร้อมกับพลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียน หรือแม้กระทั่งกองเทคโนโลยีก็มีนะครับ นี่ทันสมัยมากๆครับ ทีนี้ลองถอยกลับมาดูนิดนึง จะเห็นว่าฟังก์ชันกองทุนเนี่ย ส่วนด้านบนก็จะมี สี่ ปุ่มนะฮะ ก็มีทั้งกองทุนที่บลจ.mfc แนะนำ กองทุนโปรดที่เราชื่นชอบ กองทุนที่อยู่ใน watch list ที่เราติดตาม แล้วก็การเปรียบเทียบกองทุนด้วยนะครับ ก็ตรงตามชื่อเลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ เดี๋ยวลองกดดูก็ได้นะครับ กองทุนแนะนำนะ อย่างช่วงนี้นะครับ เอ็ม เอฟ ซี เขาจะแนะนำเป็นกองจีนนะครับ กองตลาดเกิดใหม่ แล้วก็กองเทคเป็นต้นนะครับ หรือถ้าอยากเปรียบเทียบกองทุนก็กดไปตรงตัวเลยนะครับ แต่เลือกได้แค่ครั้งละสองกองทุนนะ อันนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าสามารถเปรียบเทียบได้หลายมิติทั้งผลตอบแทนย้อนหลังก็ได้นะครับ ความเสี่ยงกองทุน นโยบายกองทุน เงินปันผลหรือว่าขั้นต่ำในการลงทุนแล้วก็ค่าธรรมเนียมด้วย เทียบข้างๆแบบนี้เอาให้เห็นหมัดต่อหมัดเลย ช่วยทำให้เราตัดสินใจลงทุนได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาเดี๋ยวลองกลับไปที่หน้าแรกตรงกลางมันจะมีหลายฟังก์ชันที่ผมว่าก็เป็นทีเด็ดเหมือนกันนะอ่ะมาดูตรงกลางมีหกช่องนะครับ ก็จะมี Wealth Journey จำลองการลงทุนของเรา กองทุนโปรด ก็จะมีการทำ watch list ตามกองทุนที่เราสนใจ ปฏิทินกองทุนรวม อันนี้บอกหมดเลยนะครับว่าวันไหนเป็นวันสำคัญของกองทุนบ้าง อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ก็จะเน้นไปที่กองลดหย่อนภาษีเลย MFC Gift Card นะฮะ แล้วก็ Smart Reward ก็จะเป็นพวกของรางวัลต่างๆ สะสมแต้มต่างๆนะครับ ส่วน Wealth Journey อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทีเด็ดเลยนะครับ ความหมายก็ตรงๆนี่แหละ เส้นทางสู่ความมั่งคั่ง เขาจะช่วยวางแผนการเงินเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ Wealth Journey เนี่ย ผมว่ามันเปรียบเสมือนกับการจำลองการลงทุนนะ พอเราคลิกเข้ามาเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกอยู่สองส่วน คือวางแผนลงทุน และอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือพอร์ตแนะนำนะครับ ส่วนตัวผมชวนให้คลิกไปที่ปุ่มวางแผนลงทุนได้เลยนะครับ เพราะว่าข้างในเดี๋ยวมีแนะนำพอร์ตอยู่แล้วนะฮะ ก็จะแบ่งย่อยออกไปสามแบบครับ นี่พอคลิกเข้ามาเห็นอย่างนี้นะครับ แผนแรกคือแผนสำหรับการที่เราอยากจะมีเงิน หนึ่งล้านบาทแรก M First Million ถัดมานะครับคือ M Smart Goal แผนการออมเงินตามใจเรา แล้วก็ส่วนที่สามนะครับคือ M Smart Life การวางแผนเกษียณให้เพียงพอกับการใช้จ่าย สมมุตินะครับลองคลิกไปที่ M First Million ระบบก็จะให้เรากรอกเลยนะว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็กรอกอายุว่าเราอยากมี หนึ่งล้านบาทแรกตอนอายุเท่าไหร่ และปัจจุบันมีเงินเท่าไหร่ เงินที่สามารถลงทุนได้ต่อเดือนเป็นเท่าไหร่ เอาเที่ยวที่ยังไหวนะฮะก็ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็กรอกว่าผลตอบแทนที่คาดหวังนะครับที่เราคิดว่าน่าจะทำได้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็กดปุ่มคำนวณแผนการลงทุนแค่นี้เลยนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ใช้เวลาไม่กี่นาที ระบบเขาก็จะแจ้งมาเลยนะครับเขาจะบอกบนหน้าจอเลยนะ บอกว่าเออเราทำได้ตามเป้าหมายไหม หรือถ้าไม่ได้เนี่ยนะฮะอายุเท่าไหร่เราถึงจะทำได้ตามเป้าหมาย ถ้าไม่ได้ทำยังไงนะนี่เลยนะครับอาจจะต้องมีการปรับเงินต้น เพิ่มเงินลงทุนต่อเดือน หรือว่าเพิ่มผลตอบแทนคาดหวังเป็นต้นครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกดูพอร์ตแนะนำตามความเสี่ยงของเราได้ ก็จะมีแบ่งแยกตามความเสี่ยงเป็นสามพอร์ตนะครับ คือความเสี่ยงต่ำ ความเสี่ยงปานกลาง แล้วก็พอร์ตความเสี่ยงสูง เนื่องจากส่วนตัวผมรับความเสี่ยงได้สูงนะครับ อันนี้ก็ขอลองคลิกไปดูไส้ในของกองทุนที่เขาจะแนะนำหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาออกแบบพอร์ตมาค่อนข้างกระจายความเสี่ยงจัดพอร์ตให้เสร็จเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปปวดหัวนั่งเลือกกองทุนเอง แถมมีสัดส่วนแต่ละกองแนะนำไว้ให้เลยนะครับ หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรานะ ก็สามารถเลือกกองทุนหรือว่าปรับสัดส่วนได้ตามที่เราต้องการได้อีกด้วยนะครับส่วนฟังก์ชันนี้เนี่ยก็ยังสามารถกดเลือกดูหนังสือชี้ชวนได้เลย สะดวกมากๆ ซึ่งก็แนะนำให้อ่านก่อนลงทุนด้วยทุกครั้งนะครับ จะได้รู้ว่าเรากำลังลงทุนอะไรอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยนะครับ นี่อันนี้อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจนะ MFC Avenue เออ ครบเครื่องเหมือนกันนะฟังก์ชันนี้ มีข้อมูลให้เราศึกษาได้หลายรูปแบบเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ที่ผู้จัดการกองทุนเขาไปให้สัมภาษณ์ตามช่องต่างๆ เขาก็จะเอามาลงไว้ให้ หรือจะมีบทความนะ หรือถ้ายังไม่รู้อีกนะว่าจะเลือกกองทุนไหนดีนะ ผมว่าก็คลิกไปที่ปุ่มนี้เลยนะครับ ก็จะมีอัปเดตให้เราเลือกดูข้อมูลในแต่ละกองทุนได้ อ่านชิวๆสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองคลิก Fund Update นะครับ ก็จะอัปเดตข้อมูลให้เราฟังนะครับว่าช่วงนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมหุ้นถึงร่วงหนักจังนะครับ แล้วก็อ่านแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับ เพราะมันกระชับง่ายๆนะฮะบอกเหตุผลต่างๆนะ แต่ว่าไม่ได้เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังอย่างเดียว มีความเห็นนักวิเคราะห์เสริมให้กับเราด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็น investment strategy นะครับก็จะให้ไอเดียกับพวกเรานักลงทุนรายย่อยได้เลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยกลยุทธ์ในการลงทุนควรจะเป็นแบบไหน โดยมีการวิเคราะห์แทบจะทุกปัจจัยใหญ่ๆเลยนะครับ ลองคลิกบทความดูนะครับ อ่านแป๊บเดียวเท่านั้น เพราะว่าเขาเขียนแบบกระชับกระชับไม่ได้ยาวเลยนะครับ ก็เป็นการเติมความรู้นะนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่จะทำให้เรานั้นหาไอเดียในการลงทุนได้ง่ายๆเลยนะครับ ส่วนอันนี้ผมก็ชอบนะ คือปุ่มรู้ลึกเรื่องลงทุน อันนี้เหมาะมากสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนที่อยากจะเติมความรู้ในมุมต่างๆ ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ ตั้งแต่โมเดลธุรกิจใหม่ๆ ศัพท์แสงทางด้านเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็แวดวงการเงินยุคใหม่พวก DeFi อะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะเขียนบทความให้เราอ่านได้ง่ายๆนะครับ โอเค พอจะเห็นภาพรวมแล้วนะครับ มาวิเคราะห์กันหน่อยครับ ความเห็นของถามอีกกับอิกครับ ผมลองเล่นดูละในฐานะที่เป็นนักลงทุนเหมือนกันเนี่ยนะครับ ผมเข้าไปดูก็จะเห็นข้อดีอยู่หลายอย่างของแอป MFC Wealth นะครับ มีหลายอย่างเหมือนกันนะที่ของเขามีแต่ว่าแอปอื่นผมยังไม่ค่อยเห็นเลยนะ ซึ่งผมว่ามันเหมาะมากสำหรับนักลงทุนที่ชื่นชอบในการลงทุนในกองทุนตอบโจทย์มากครับ มาดูข้อดีกันครับ ย้อนกลับไปดูฟังก์ชัน Wealth Journey มันก็คือการวางแผนการเงินรูปแบบหนึ่งแหละ แต่ว่าเป็นแบบง่ายๆกระชับกระชับนะครับทำให้เราเห็นเป้าหมาย หรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยน Customize ตามที่เราต้องการก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สะดวกสบายมากๆ ทีนี้มันจะมีหลายปุ่มข้างในอยู่เหมือนกัน ซึ่งผมเข้าใจในมุมของเขานะ เขาคงอยากจะให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยพอเห็นปั๊บก็กดไปเลยไงอ่ะเช่นสมมุติเด็กจบใหม่ เห็นนะครับว่าอ๋อมีเงิน หนึ่ง ล้านบาทแรกก็คลิกเข้าไปเลย หรือคนที่อยากจะวางแผนเกษียณก็คลิกเข้าไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นความเห็นของผมนะ ผมว่าไอ้คลิกไอ้ตรงกลางก่อนนะครับ ตรงกลางตรงนี้เราอยากได้เป้าหมายอะไร เราก็แค่ใส่เข้าไปตามนั้นแหละครับ แล้วก็ทำตามแผนที่เขาแนะนำเราครับ ก็ง่ายดีนะฮะ พอคลิกไปก็แนะนำให้กด M Smart Goal เพราะว่าค่อนข้างจะครอบคลุมอยู่แล้วนะครับ อยากมีเงินล้านแรก อยากเกษียณหรือว่าอยากมีเงินเท่าไหร่ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ ใส่ข้อมูลเข้าไป ระบบก็จะแนะนำพอร์ตออกมาให้เราซื้อตามนะครับ ที่ผมบอกว่าผมชอบฟังก์ชันนี้ แล้วมันก็สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่ามุมมองของ MFC นั้นเป็นอย่างไร คือเขาอยากจะแนะนำให้เรามองภาพรวมของการลงทุนด้วยนะ เพราะว่าผมว่าหลายคนจะเป็นแบบนี้ คือพอเราลงทุนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับไอ้กองนี้ก็น่าสนใจไอ้กองนั้นก็น่าสนใจ เราก็ซื้อเข้ามาแบบรัวๆเลยนะครับ ทีนี้เราจะไม่เห็นภาพว่าเราลงทุนอะไรไปบ้าง และที่สำคัญนะเราลืมจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสุดๆเลย เป้าหมายฮะ เป้าหมายเนี่ยเหมือนกับเป็นการปักธงเลยแหละว่าเราจะไปทางไหนแล้วก็อยากให้มองว่ากองทุนเป็นแค่เครื่องมือที่จะทำให้เราไปถึงฝั่งฝันได้นะครับส่วนจะเป็นรูปแบบไหนนะลงทุนกับอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละคนด้วยว่ารับได้แค่ไหนแต่ถ้าเราไม่มีธงเลยเนี่ยเราก็จะไม่รู้นะครับว่าเราจะถึงเส้นชัยเมื่อไหร่และซ้ำร้ายนะเราอาจจะหลงทางด้วยนะครับ ส่วนตัวนะผมมองว่า MFC Wealth เนี่ยเขาออกแบบมานะครับให้มีหลากหลายฟังก์ชันก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะแล้วก็จะตอบโจทย์นะครับให้กับนักลงทุนที่ค่อนข้างจะหลากหลาย ใช้งานง่ายนะครับกดแป๊บเดียวก็ใช้เป็นแล้วนะข้อสังเกตคือมันจะมีบางฟังก์ชันนะที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมเองก็ไม่ค่อยได้เห็นในแอปอื่นๆนะแสดงว่าเขาเข้าใจหัวอกของนักลงทุนครับ เช่นหน้าแรกพอร์ตของฉันเนี่ยสรุปในหน้าเดียวเลยนะครับส่วนตัวผมชอบนะเอาหน้านี้ไปสรุปแล้วก็ไปเสนอให้ภรรยาดูไป present ให้เขาดูเลยนะครับว่าโอ้โหปีนี้เนี่ยผลตอบแทนเนี่ยบ้านเราเนี่ยได้เท่าไหร่ยังไงนะสัดส่วนการลงทุนตอนนี้อยู่ที่สินทรัพย์ไหนเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะครับไม่ใช่สำคัญในเรื่องที่จะไปเสนอพอร์ตให้คุณภรรยาดูนะครับไม่ใช่เรื่องนั้นนะแต่สำคัญในแง่ของการที่เราจะได้รู้ไงครับว่าหน้าพอร์ตของเราณตอนนี้เนี่ยเทไปที่สินทรัพย์ไหนมากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเราซื้อไปเรื่อยๆเราลืมภาพรวมไปแล้วเราก็อาจจะรับความเสี่ยงมากเกินกว่าจริงๆที่เราสามารถรับได้อันนี้จะเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเราเห็นภาพนะว่าอ๋อตอนนี้เราลงทุนหุ้นมากเกินไปอ๋อตอนนี้เราลงทุนในตราสารหนี้มากไปเราก็สามารถปรับพอร์ตของเราได้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรารับได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ส่วนตัวผมก็มองว่าเขาออกแบบภาพรวมข้อมูลของกองทุนให้ดูง่ายนะกราฟิกก็ดูสวยงามอ่านทำความเข้าใจง่ายพอคลิกผลการดำเนินงานก็ขึ้นมาทุกกรอบระยะเวลาการลงทุนเลยนะครับแล้วก็ยังมีสรุปข้อมูลกองทุนรวมถึงค่าธรรมเนียมต่างๆครบทุกอย่างที่เราควรจะต้องรู้ก่อนลงทุนนะครับซึ่งถ้าโอเคนะก็สามารถกดซื้อได้เลยสะดวกสบายมากๆอีกอันหนึ่งที่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้เห็นในแอปอื่นๆเนี่ยนะฮะคืออันนี้ครับปฏิทินการลงทุนนี่อยู่หน้าแรกเลยนะครับก็จะบอกหมดเลยนะว่าวันไหนจะมีเหตุการณ์อะไรวันไหนเป็นวัน IPO กองใหม่วันปิดสมุดวันจ่ายเงินปันผลวันหยุดกองทุนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเป็นต้นนะครับ อันนี้ผมว่าก็เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะแล้วก็ตอบโจทย์คนอย่างผมด้วยนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะมีได้รับไอ้ตัว notification เข้ามาว่าเอ้ยเงินเข้าแล้วแต่บางทีเราไม่รู้นะว่าเงินมาจากไหนหุ้นหรือเปล่าหรือกองทุนหรือเปล่านะครับงั้นฟังก์ชันนี้มันช่วยได้เราจะรู้เลยว่าเงินปันผลก้อนนี้มันกำลังจะมานะวันที่เท่านั้นเท่านี้กองไหนบ้างพอเรารู้แบบนี้นะเราก็เอาเงินไปต่อยอดหรือเอาไปใช้หรือเอาไปบริหารหรือว่าเอาไปลงทุนต่อก็ทำได้สบายใจละนะครับเพราะเรารู้ที่มาที่ไปละ ส่วนตรง อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ นะครับกองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยเขาก็จะแยกออกมาเป็นอีกปุ่มหนึ่งเลยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกให้กับเพื่อนๆนักลงทุนยิ่งช่วงนี้นะผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับพอคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะมีกองทุนให้เลือกเยอะแยะมากมายสมมุติว่าเลือก อาร์ เอ็ม เอฟ ก็จะมีกองทุนให้เลือกนะฮะเยอะเลยและที่สำคัญนะก็ มีบอกเงื่อนไขกำกับด้วย นี่อันนี้ก็ดีนะ ผมว่าบางทีเราก็ลืมเหมือนกัน เอ๊ะเราซื้อไปเงื่อนไขมันเป็นยังไง อันนี้เขาบอกกำกับข้างๆเลย ถ้าเจอที่ถูกใจก็สามารถกดซื้อกองทุนได้จากหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราสมัครใช้งานแล้วจะมีความพิเศษอีกครับ เดี๋ยวลองเริ่มกดจาก MFC Smart Trade แล้วก็สแกนลายนิ้วมือหรือว่าใส่รหัสพิน หลังจากนั้นคลิกไปที่ปุ่มบริการที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็เลือกปุ่ม อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ เอส เอส เอฟ กองทุนลดหย่อนภาษีด้านซ้ายมือ นี่คือความเจ๋งของเขาครับ เราจะเห็นหน้าสำหรับสรุปยอดเงินลงทุน ว่าที่ผ่านมาเราลงทุนอะไร และลงทุนไปเท่าไหร่แล้ว และที่ชอบมากๆคือปุ่มขวามือที่เขียนว่าหน่วยลงทุนที่ครบเงื่อนไข คือเราไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องจำเงื่อนไข เพราะว่า MFC Wealth จะคำนวณให้เราเลย ว่ากองไหนที่เราถือครบเงื่อนไขแล้วขายได้เมื่อไหร่ ไม่ต้องคิดเองทำให้ไม่พลาดไม่ทำผิดกติกา และช่วยให้วางแผนการเงินคล่องตัวมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ตรงหน้าบริการของ MFC Smart Trade จะมีปุ่มที่เขียนว่า Dividend Redemption หรือเงินปันผลขายคืนอัตโนมัติอยู่ฝั่งขวามือครับ พอคลิกไปก็จะเห็น สอง ปุ่ม คือปุ่มเงินปันผล โดยสามารถดูประวัติเงินปันผลย้อนหลังได้เป็น สิบ ปี แต่เนื่องจากว่าผมยังไม่ได้รับเงินปันผล ระบบนี้เลยขึ้นว่าไม่พบข้อมูลครับ และอีกปุ่มคือขายคืนอัตโนมัติ บอกประวัติการขายคืนอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยทำให้เราเรียนรู้ว่าที่ผ่านมาเราลงทุนอะไร เราเคยพลาดอะไรบ้าง จะได้ประสบความสำเร็จในการลงทุนได้เร็วมากขึ้นครับ อีกหนึ่งทีเด็ดของแอปนี้คือ Watch List นะครับ ก็เอาไว้ติดตามกองทุนโปรดของเรานะครับ เราจะได้ไม่พลาดโอกาสในการลงทุนดีๆครับ เราก็กดไปที่รูประฆังขวามือด้านบนนะฮะ แล้วก็เมื่อถึงเป้าหมายที่ตั้งใจเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนให้กับเราเพื่อเกาะติดสถานการณ์กองทุนอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราสามารถใส่ตัวเลขมูลค่าหน่วยลงทุนที่เราต้องการได้ อันนี้ผมเลือกให้น้อยกว่าหรือว่าเท่ากับมูลค่านี้ แล้วให้มันเตือนผมเลยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวนะสไตล์ของการลงทุนผมผมไม่ชอบไล่ราคา รอให้มันย่อลงมาก่อนแล้วค่อยเก็บสะสมนะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่ลืมนะ ถ้าราคาร่วงลงมาจริงๆเราก็จะได้ไม่พลาดนะครับแถมอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราชอบกองไหนหรือว่าจัดพอร์ตแบบไหนเนี่ยแต่ไม่มีเงินก้อน ก็สามารถเฉลี่ยซื้อรายเดือนก็ได้ ดี ซี เอ กันไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาล่วงหน้าเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยนะ เป็นบางตัวอย่างฟังก์ชันเด็ดๆเท่านั้นที่เอามาเล่าเอามาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้ดูแล้วกันนะครับ จริงๆมันมีอีกหนึ่งประเด็นนะ คือเรื่องของการเปิดบัญชี ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นแอปหลายๆแอปเนี่ยเรารู้สึกปวดหัวพอสมควรขั้นตอนยุ่งยากนะครับ แต่ว่า MFC Wealth เขาเข้าใจปัญหาเหล่านี้จัดให้ครับ แก้ไขให้แล้วนะครับ สะดวกสบายมากครับ เราสามารถเปิดบัญชีได้เองง่ายๆครับ กดไปที่หน้าแรกเลย ตรงที่เขียนว่าเปิดบัญชี ก็จะเห็นนะครับว่าใช้เพียงแค่บัตรประชาชนแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ย จริงๆก็ไม่กี่ขั้นตอนเองนะ แล้วก็ประเมินความเหมาะสมในการลงทุน จากนั้นก็กดปุ่มยืนยันตัวตนแค่นี้เลยนะครับ ซึ่งเราก็รอให้ระบบอนุมัติเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งแค่นั้นเองนะครับ เร็วมาก แต่ถ้าไปผูกบัญชี เอ ที เอส ตัดบัญชีแบบอัตโนมัติเนี่ย อาจจะต้องรอประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วัน แต่ก็ถือว่าเร็วมากๆแล้วล่ะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่สะดวกทุกที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยที่เราสามารถทำเสร็จได้ครั้งเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยติดธุระนะครับ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำก็ได้นะครับ แถมสามารถยืนยันตัวตนได้หลายวิธีนะ ผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้ ยกเว้นสาขาในสนามบินนะครับ หรือ เอ็น ดี ไอ ดี ก็มีให้เลือกมากถึง สี่ ธนาคารนะครับ ได้แก่กสิกรไทย ไทยพาณิชย์กรุงเทพกรุงศรีอยุธยา ทำได้ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารก็สะดวกรวดเร็ว อันนี้ไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะครับ ผมว่า MFC Wealth เนี่ยตอบโจทย์สำหรับนักลงทุนที่ลงทุนในกองทุน อันนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ไม่เถียงเลยนะฮะ แต่ว่าอาจจะมีข้อเสนอแนะส่วนตัวเลยนะครับ อย่างแรกมันจะมีหลายๆฟังก์ชันหลายๆปุ่มที่มันละไม้คล้ายคลึงกันนะฮะ เช่น เอ็ม เอฟ ซี Avenue กับข่าวสาร หรือว่ากองทุนแนะนำในอยู่หลายที่เลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ติดอะไรนะ ผมว่าถ้าเราใช้บ่อยๆ เราจะรู้ว่าเราควรจะไปกดที่ปุ่มไหนยังไง ถึงจะเป็นสิ่งที่เราถนัดนะครับนะนั่นก็ไม่มีประเด็นนะครับ อย่างที่สอง เวลาที่เราลงทุนเนี่ยนะครับ ผมว่าถ้าเป็นไปได้นะอยากให้เปิดกว้างนะครับ เป็นแบบ โอ เอ สามารถลงทุนในกองอื่นๆได้ โดยใช้แพลตฟอร์ม MFC Wealth นี่แหละทำมาดีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราเสริมนะฮะก็จะช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการพอร์ตได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ อีกหนึ่งประเด็นคือตรงฟังก์ชันแนะนำพอร์ตนะฮะซึ่งทำมาดีมากๆเลยนะครับว่าพอร์ตแต่ละความเสี่ยงเนี่ยควรจะต้องมีการลงทุนในกองทุนไหนอย่างไรบ้าง อันนี้ดีมากๆแล้ว แต่ขอเสริมนิดนึงนะครับ บอกว่าเอ้ยถ้าเป็นไปได้นะ เช่นในมุมนักลงทุนนะผมว่าแค่ใส่เงินเข้าไปอะแสนหนึ่งล้านหนึ่งนะครับแล้วระบบไปกระจายลงทุนในแต่ละกองให้เสร็จสรรพรวดเดียวเลย โอ้ถ้าได้อย่างนี้แจ่มว้าวมากๆเลยนะครับ แต่จะว่าไปนะจริงๆ ฟังก์ชันที่ MFC Wealth เขาทำให้ในเฟสแรกระยะแรกตรงนี้มันก็มากเพียงพอแล้วแหละ มันก็ถือว่าพอสำหรับการลงทุนในกองทุนแล้วล่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ฟังดูแล้วสนใจแนะนำให้ทดลองใช้เล่นๆก่อนนะครับ อันนี้ไม่เสียตังค์นะ โดยเริ่มจากดาวน์โหลดนี่เลยครับ ไปที่ App Store แล้วก็ Play Store ก็ได้นะครับนะกดคลิกแล้วก็ดาวน์โหลดมาลองใช้ดูนะครับ ถ้ายังมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ อ๋อ เห็นทีมงานแจ้งว่า เอ็ม เอฟ ซี มีสิทธิพิเศษให้กับคนที่ยังไม่เคยโหลดแอป โดยคนที่โหลดแอปพลิเคชันและเปิดบัญชีผ่าน MFC Wealth วันนี้ไปจนถึงวันที่กำหนดจะได้รับ Starbucks e-Coupon มูลค่า สองร้อย บาท โอเค เพื่อนๆนักลงทุนครับ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ ถ้าเป็น YouTube อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ ถ้าเป็นช่องทางอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ TikTok เราก็มีแล้วด้วย คนไหนเล่นก็อย่าลืมไป follow กันนะครับ นี่คือช่องถามอีกกับอิกกับผมอิก บรรพตทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ครับ วันนี้สวัสดีครับ